อ่าตอนนี้ลองลองน้ำยานะ อ่ะน้องขัดเลยน้อง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะรถแม่ล้างไงนะจอดดูดูฝุ่นดูอะไรนี่นี่นี่ดูฝุ่นนี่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 อย่างเอิด โอเคเดี๋ยวลองน้ำยานะ ราดเลย
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเมื่อมิวได้
โอ้หอมด้วยเว้ยเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้กินใช้ได้ เอาเช็ดครับเช็ด
แล้วก็ผ้า
ที่ว่า ลับเอง
นั่นแหละ
ยังไม่สู้เธอเลยที่รักใหญ่
เราดิบอยู่แล้วงานเราอะ
พิศวงตัวเธอมานัก
อืม
อยากให้เธอ
ดูซะดูซะ
สบตา
ดูงานดูงาน
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนา
เป็นไง เดี๋ยวหาว่าโม้
ผมไม่เป็นไร
น่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบแค่นี้ ดูตอนต่อไป
อุ้ย
ไหลเกิน
ว้าว
ล่ะ
กว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่
ขอโทษครับน้ำไม่เกาะ
ไม่เกาะเลยอ่ะ
ปราสาทเป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์กันนาน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาท
อืมไปจบรีวิวแค่นี้นะจ๊ะ